สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู Epipremnum pinnatum นะคะ Variegated นะคะ ก็คือเจ้า อิพิด่างขาวนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ หรือว่าเราก็จะเรียกว่าพลูฉีกก็ได้นะคะ หรือพลูก้างปลาก็ได้ค่ะ มีหลายชื่อมากนะคะ มาดูกันนะคะว่าลักษณะของเขาก็จะแบบเป็นฉีกๆแบบนี้นะคะ ริ้วๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มเต็มนะคะ สามารถฉีกได้เยอะกว่านี้อีกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะ แต่ก็เห็นว่าฉีกแล้ว อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่แบบข้อเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆ ซึ่งใบยังไม่ฉีกนะคะ เลี้ยงแล้วให้เขาไต่ขึ้นต้นไม้นะคะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ ข้อของเขานะคะจะใหญ่ก็คือตามอายุของเขานั่นเอง แต่ยิ่งที่เขาได้ขึ้นหลักนะคะ แบบนี้เลย หลักของเราคือต้นไม้นะคะ ยิ่งขึ้นหลักสูงเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะมีการฉีกได้ไวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วมากขึ้นด้วยนะคะ ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่ ทีนี้ ความด่างของเขานะคะ ก็ส่งผลนะคะเหมือนกันก็คือก็อาจจะมีใบช้ำบ้างนะคะ ใบขาดบ้าง ใบฉีกบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติของไม้ด่างนะคะ เพราะว่าตรงนั้นไม่มีคลอโรฟิลล์เนาะ ก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ การเลี้ยงดูนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็ให้ออสโมโคสก็ได้ ปุ๋ยทางใบก็ได้นะคะ แล้วก็หน้าฝนแบบนี้ก็ พ่นยากันเชื้อราไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเนาะไม่ให้รากเขาเน่านะคะ ความด่างของเขาแล้วก็ลักษณะพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขานะคะจะมี จุดนะคะ จุดคล้ายๆเข็มนะคะ อยู่ตรง กลางใบเดี๋ยวพามาดูกันนะ ชัดๆเลย เป็นรูเล็กๆๆๆๆแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ไม่ได้โดนแมลงกินนะคะ แต่เป็นลักษณะของเขาเองนะคะ ใบเล็กๆที่ยังไม่ฉีกก็เห็นได้นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ กลับไปดูที่บ้านนะคะว่า ใบเล็กๆอะค่ะ ก็ยังเห็นรูได้นะคะ ยิ่งแต่ว่าพอยิ่งโตก็จะเห็นใหญ่ขึ้นประมาณนั้นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าตอนเด็กๆเขาจะเป็นประมาณไหน นี่ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ ก็ยังจะไม่ฉีกนะคะ ก็จะเป็นใบทั่วไปเลยเหมือนใบไม้ทั่วไป แต่มีสีสันแบบนี้นะคะ พอโตขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เลย เริ่มฉีก สวยงามมากค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่ได้เอาขึ้นหลักนะคะ เขาก็จะไม่ฉีกอย่างนี้ แต่ถ้าหลักสุดหลักแล้ว เราไม่มีที่ไต่ให้ต่อนะคะ เขาก็จะไม่ฉีกค่ะ ใบเขาก็จะเล็กลงแล้วก็ไม่ฉีกนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะของไม้ที่เป็นไม้เลื้อยนะคะ ถ้าไม่มีหลักให้เกาะแล้ว เขาก็จะใบเล็กลงนะคะ แล้วก็เหมือนยาวขึ้นเป็นเถายาวขึ้นเพื่อจะไปหาที่อื่นเกาะแล้วก็ค่อยใหญ่ขึ้น กลับมาใหญ่ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็มาดูเรื่องยอดนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหม่ๆของเขาจะอมเหลืองนะคะ ทุกคน แต่พอใบแก่แล้วก็จะเฟดเป็นสีขาวนะคะ ไม่ใช่เป็นทั้งด่างเหลืองด่างขาวนะคะ อันนี้คือด่างขาวนะคะ แต่ใบอ่อนนะคะ 1-2 ใบแรกจะอมเหลืองนวลๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเป็นใบแก่มานะคะ สีเขาก็จะเริ่มเฟดให้เห็นสีชัดเจนของเขาก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ โอเค วันนี้พามาดูอิพิด่างขาวนะคะ ที่เกือบจะเต็มฟอร์มแหละนะคะว่าถ้าใครมีแล้วแล้วยังไม่ฉีกสักทีนะคะ ก็มาบอกเทคนิคกันว่าจับน้องขึ้นหลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสา มะพร้าวสับนะคะ เสาบ้านก็ได้นะ เสาปูนเอาผ้าเฟลหุ้มอย่างนั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยแล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นใบของเขาที่แบบว่าฉีกนะคะ แล้วนี่คือการด่างของเขาค่ะ จะด่างทะลุหลังใบเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ อิพิก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงง่ายนะคะ อยู่ร่มรำไรได้นะคะ อยู่แสงตลอดทั้งวันก็ได้นะคะ เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็ลองไปซื้อหากันได้นะคะ ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วค่ะ ซื้อใบฉีกๆมาเลยนะคะ ไม่ถึงพันแน่นอนค่ะ